ความดีแด่พระสงฆ์เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและครอบครัว
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ มามาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้นี่ดีจะมาดูมินเนี่ยนกันนะครับ ก็คุณอย่าที่ผมจะให้ดูเพราะว่าผมจะเล่นอยู่นะครับ ผมก็ดูตัวอย่างไปนะ อันนี้ของ YouTube นะคะ ก็พร้อมแล้วไปดูเลย
Not so fast!
อยากเห็นผมเล่นนะฮะ ติดตามได้ใน Kudu at Town Game Channel สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ